สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนนทพัฒน์จันทร์ศรีเลขที่ 7 ม.1/7 อยู่โรงเรียนแจ้งวิทยาครับ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายไทยมาโอภาสเลขที่6ครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายธิวัฒน์ รัตนโตเลขที่ 19ครับ สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายสุแกนคำมาครับเลขที่ 25ครับ
ครับผมชื่อเด็กชายณัฐครับเลขที่35ครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายธีรพัฒน์เลขที่
หนึ่งภูมิภาคตะวันออกเฉียงใต้ ประกอบด้วย 11 ประเทศ มีลักษณะภูมิอากาศแบบร้อนชื้น ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก ภูมิภาคตะวันออกเฉียงใต้ ตั้งอยู่ตรงซีกโลกตะวันออกและทางตะวันออกเฉียงใต้ของทวีปเอเชีย ทิศตะวันออกติดมหาสมุทรแปซิฟิก ทิศใต้ติดมหาสมุทรอินเดีย และทิศทางตะวันตกติดประเทศอินเดียและบังกลาเทศ
ภูมิภาคตะวัน ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีพัฒนาการสมัยโบราณที่หลากหลาย โดยมีการเข้ายึดครองของอาณาจักรต่างๆ เช่น กอลันดาในหมู่เกาะอินโดนีเซีย สุโขทัยและอยุธยาในประเทศไทย และจีนในเวียดนาม มีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและการค้ากับประเทศอื่นๆ เช่น อินเดียและยุโรป
ภูมิภาคตะวันออกเฉียงใต้มีพัฒนาการสมัยที่สำคัญ โดยมีการก่อตั้งสมาคมตะวันออกเฉียงใต้อาเซียนในปี 2510 เพื่อส่งเสริมความร่วมมือทางเศรษฐกิจและสังคมในภูมิภาค และมีการปรับปรุงการปกครอง พัฒนาเศรษฐกิจและการป้องกันประเทศ แต่ละประเทศมีการแก้ปัญหาเกี่ยวข้องกับความไม่สงบ ยากจน และสิทธิของมนุษย์
ภู ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีพัฒนาการในสมัยปัจจุบันที่สำคัญ โดยมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง การพัฒนาเศรษฐกิจ และการปรับตัวเข้ากับโลกแห่งการเป็นเพื่อนบ้าน มีการสร้างความร่วมมือในหลาย ๆ ด้าน เช่น การค้า การท่องเที่ยว การสื่อสาร และการแก้ไขปัญหาที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อม และมีการร่วมมือกับประเทศอื่น ๆ เช่น สหรัฐอเมริกา และจีน เพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดี
ความร่วมมือของประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีหลายรูปแบบ แต่สำคัญที่สุดคือสมาคมประชาชาติแห่งอาเซียนตะวันออกเฉียงใต้ อาเซียน ซึ่งจัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2510 โดยประเทศสมาชิก 5 ประเทศคือ อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย สิงคโปร์ และไทย เพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์และความร่วมมือในด้านต่างๆ เช่น การเมือง ความมั่นคง การพัฒนา การค้า การท่องเที่ยว การพัฒนา เป็นต้น
กลุ่มเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
ขอบคุณครับ